สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดาChannel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มากับพี่ตั๊กนะครับผม
ครับสวัสดีครับตักนะครับผม
ก็วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาอย่าง อ่าอะไรนะที่สถานที่แห่งนี้ชื่ออะไรนะพี่
อ่าเป็นเมืองลับแลครับพี่ก็คิดว่าเป็นป่าคำชะโนดสองแล้วกัน
ใช่ครับผม
เพราะว่าสถานที่เราจะไปเนี่ยมันมีบึงน้ำ
ศักดิ์สิทธิ์นะ
บึงน้ำอ่าเป็นบึงอ่ามีบึงน้ำอยู่แล้วก็เหมือนมีถ้ำอยู่สองถ้ำนะในใต้บึงน้ำนี้แล้วก็
ครับผม
ข้างบนผิวน้ำเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยอ่าพวกเถาวัลย์พวกรากไม้เต็มเลยนะมันก็เลยดูคล้ายๆพวกป่าคำชะโนดนะพี่ อ่าแล้วก็เรียกเป็นเมืองลับแลก็ได้หรือว่าป่าคำชะโนดก็ได้นะ
ใช่ครับผมแต่ว่าดูส่วนใหญ่ก็อ่าคล้ายๆเมืองอ่าเมืองป่าคำชะโนดนะ
ใช่เพราะว่าอ่าแล้วก็ผมอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะพี่เพราะว่าข้างใต้อะมันมีโพรงถ้ำอยู่นะสองโพรงแล้วก็เราผมเนี่ยตอนนั้นมากับเพื่อนทีเนี่ยได้ลองเอาไม้อะลองแย่ลงมาดูดูละ
ใช่ใช่ อืม
ลึกมาก
ลึกใช่ไหม
ใช่ไม้ไม้ยาวประมาณสามเมตรอะคือเราแย่เข้าไปจนสุดเลยมันก็ยังไปได้อีกอะ
ยังไปได้อีกไงแต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะดำลงไปนะทุกคนเพราะมันน่ากลัวอยู่นะก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเราน่ะจะมาขอหวยด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เสี่ยงดวงหน่อยทุกคน ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาสักพักละใช้เวลาในการเดินสองชั่วโมงนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของเรานะ
ใช่ครับ
ต้องเดินไปอีกไกลเลยแต่ว่าเราขอเวลาพักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับผม
อ่า
ไปครับผมตอนนี้เราก็พักกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ
ก็ อ่า
เดินทางกันต่อครับ
เป็นป่าที่ถ่ายที่ไม่ ไม่ ป่า
ร่มเย็นมากเลยตรงนี้ ลมมาตลอดเลยทุกคน
ต้องหันของเรา
โอ้โหผีเสื้อเต็มเลยทุกคน ผีเสื้อเยอะมากเลย โอ้สวยมาก เหมือนเข้ามาในเมืองนะ ผีเสื้อเต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วสีสวยมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อทุกคน โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางนะแต่ว่าเราต้องเดิน ขึ้นเขาไปอีกนะทุกคน ตอนนี้เราข้ามเขามา หนึ่งโยกแล้วนะแต่ว่าระหว่างที่เดินมาเนี่ย เจอผีเสื้อเต็มไปหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องขึ้นเขาลูกนี้ไปนะเสร็จเขาลูกนี้ทุกคน แล้วก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางละ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเสี่ยงดวงนะ ดูว่าท่านเนี่ยจะให้โชคให้ลาภกับเราหรือเปล่านะครับผม เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลนะ ก็ในป่าคำชะโนดเนี่ยตอนแรกที่ผมเจอนะ มันค่อนข้างที่จะสวยงามนะยิ่งเป็นประตูทางเข้าเนี่ย สวยมากทุกคนแล้วต้นไม้เนี่ย แบบว่ารากไม้เนี่ยเกาะเป็น เกาะบนก้อนหินนะสวยมาก ก็ จะปกคลุมไปด้วยอ่าต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะ ก็น้ำเนี่ย บ่อน้ำเนี่ยคล้ายๆบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน แล้วแต่ความเชื่อนะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยส่วนผมก็ อาจจะเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่บ้างนะทุกคน แต่ก็อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณห้าสิบห้าสิบได้นะ วันนี้ก็จะข้ามเขาลูกหนึ่งแล้วทุกคนใกล้จะถึงละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่าย ตอนที่ผมเนี่ยถึงเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินผ่านป่าเต็งรังมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปอีก ไม่ไกลนะทุกคนเพราะว่าเราผ่านป่าเต็งรังมาแล้วนะ ถ้าผ่านป่าเต็งรังก็เดินไปอีกหน่อยอ่ะก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะได้ ถ่ายให้พี่ได้ดูบรรยากาศด้วยนะแล้วก็ ขอ ต้องเรียกว่าอ่าเสี่ยงดวงกันทุกคน ก็ลองขอหวยดูก็เสี่ยงดวงดูนะเผื่อจะได้โชคได้ลาภบ้างนะครับผม นี่ก็จะ ป่าปนไปด้วยไผ่นะทุกคนแต่ไผ่สวยมากนะ นี่ อันนี้ถ้าเราจะกินจริงเราก็กินได้นะยังพอกินได้นะแต่ว่ามันโตขนาดนี้เราปล่อยไปดีกว่า จะได้โตนะทุกคน ก็มีหน่อเล็กๆอยู่บ้างนะนี่ แต่ว่ายังกินไม่ได้นะทุกคน พี่ตั๊กเนี่ยก็ได้เดินนำนำหน้าผมไปนะ แต่ก็ห่างกันไม่ไกลหรอก แป๊บนึงทุกคน อันนี้ผมบังเอิญเจอจริงๆนะทุกครั้งผมมาจะไม่ได้เจอนะ นี่นะทุกคน ถ้วยอ่ะ นี่ โหน่าจะเก่ากึกอ่ะ ผมขออนุญาตจับหน่อยนะครับ โหหนักอยู่นะ มันคล้ายๆพวกเหล็กนะมันไม่ใช่กระเบื้องนะทุกคน มันไม่ใช่ถ้วยกระเบื้องกระเบื้องเลยนะ น่าจะเก่าแก่มากๆเลย ผมจะไว้นี่นะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ขึ้นเขามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงล่างอีกหน่อยทุกคน ก็จะถึงจุดหมายปลายทางก็ผมเนี่ยจะถ่ายวิวก็บรรยากาศให้พี่ได้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยพร้อมเสี่ยงดวงไปพร้อมๆกันนะครับผม เหมือนพี่ตาเนี่ยเจอบางอย่าง เขาส่งสัญญาณมือให้ผมนะ นี่คนมันใกล้จะถึงนะแต่ว่าเจอกับใครไม่รู้นะ ฮะ
นี่แหละนี่แหละ
คนนี้ใช่ไหม
คนเมืองลับแล ที่เป็นคล้ายๆพญางูอะพญางูตัวสีฟ้า
คล้ายๆใจ คนที่เฝ้าถ้ำใช่ไหม
ใช่คนที่อยู่แต่แกมาอยู่นี่
แกมาอยู่นี่นะ
ที่ตอนนี้ยังไม่ถึง อ่าเมืองลับแลนะ
ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะพี่ตั๊กบอกว่า
ยังไม่ถึงตัวเลยนะ
คนนี้แหละเป็นพญางูที่เฝ้าถ้ำไว้นะ
ถึงตัวอะไรรู้ว่าเราจะมา ใกล้จะถึง
นู่นทุกคน
นี่นะเป็นเขตที่เลยที่เขา
เดี๋ยวต้องอ่าเดินขึ้นไปเองนะทุกคนมันยังไม่ถึงนะ แต่มันใกล้จะถึงแล้วแหละแต่ว่า เราดันมาเจอกับ คนที่เฝ้าพญางูนะ ฮะ
เขาไม่ทำร้ายกัน
เขาไม่ทำร้ายใช่ไหม
ผมเคยเจอผมเคยเจอเขาแล้ว แกไม่ทำร้ายผม
โอ้ คนสมัยก่อนรูปร่างใหญ่มากทุกคน
เราก็พูดเขาไงวะ
ต้องเรียกเรียกว่าท่านเหรอ
พูดเหลี่ยม พูดเหลี่ยมนะ อยู่ไอ้ยา
ต้องพี่ๆเขาแนะนำบอกให้เรียกท่านนะ
ทุกท่านใช่ไหม
ใช่
นี่เราจะมาขอหวยท่านนะ
ใช่ใช่มาขอหวยท่าน
นั่นเรียกว่า อะไรเนี่ย
เหมือนเขาชี้นะ
เฮ้ย แกชี้ไปไหนนะ ท่านชี้ข้างบนแล้ว
เขาชี้ไปข้างบนพี่
ทาง ทางนั้นไปทางที่เราจะไปเมืองบาดาลกันนี่ ทางนั้นไปทางข้างบนนะที่เราจะไปเมืองบาดาลกัน
ใช่ไหม
ใช่ นี่แหละแกพกหัวแบบนี้แหละเหมือนคนสมัยโบราณเลย
เหมือนคนสมัยโบราณนะใช่
ผมเจอถือกล้องเอาไปกล้อง
เดี๋ยวถือกล้องให้
เราเราเจอท่านแล้วเราผมว่าเราไม่ต้องไปไกลอย่างนี้นะเราจะเอาผลไม้ไปให้ท่านนะผมนี่ผลไม้คือเป็นน้ำนะทุกคน
ไป ไหนเราเอาอะไรมามั่ง
เป็นน้ำ
พี่พี่ตั๊กพี่ตั๊ก
อะไร
เขาเดินไปแล้ว
ไหน เฮ้ย ท่านครับ
เดิน
ท่าน เด็กเลย
เขาเดินเข้าไปในถ้ำแล้วมั้งพี่
มันคือ ทางนั้นเป็นทางที่เราจะเดินทางไปกันนะพี่เป็นทางที่ เออ เป็นทางที่มีบึงน้ำอยู่นะ
ไปแล้วก็เขาชี้อะไรไม่รู้ตรงนู้น
ชี้เลย ไม่ขอชี้มาหมดเลย ทางนี้ก็เป็นทาง ที่ไปลูก เยอะ
ฮะเออ แต่เมื่อกี้เขายืนตรงเนี้ยเหมือนว่าเขาต้องการสื่ออะไรสักอย่างพี่แถวเนี้ย
หายไปแล้วทุกคนหายไปแล้ว
เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ อืมใช่ก็ยืนนี้
แต่ว่าเขาต้องการสื่ออะไรสักอย่างอ่ะ
ผมว่าไม่แน่แกอาจจะไปรอที่หน้าถ้ำก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาชี้ตรงนู้นไง
ทางเข้าเขาชี้แล้วไปทางนั้นแล้วเขาอีกอย่างคือเขาเหมือนเขารู้ว่าเราจะมาทุกคนเขาก็เลยมันออกมาต้อนรับเรา
เฮ้ยพี่ตั๊ก
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
หินป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คืออะไร
หินมั้งใช่ป่ะไม่ใช่ด้วย เฮ้ย
คล้ายเขี้ยวอะไรสักอย่างอะ
ตอนนี้เราเจอเหมือน เขี้ยวอะไรสักอย่างนะตอนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันเขี้ยวนะเขี้ยวท่านเปล่า
ไม่รู้เมื่อกี้แกยืนตรงนี้แหละ
เฮ้ยเอาจริงนะ
เมื่อกี้ท่านแกยืนตรงนี้
หรือว่าเขาให้เราอะ
เขาให้แล้วป่ะพี่
มันมันเหมือนเขี้ยวจริงนะทุกคนดูนะ มันเหมือนจริงนะแต่ไม่รู้ว่าใช่เขี้ยวของ ของท่านหรือเปล่านะ เป็นเขี้ยวพญานาคหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้เราเจอ เก็บไว้ได้ปะเมื่อเขาให้เราอะ
เหมือนเขาให้เรานะ
เราเก็บไว้ก่อนนะ
ไปเราเก็บไว้ดีกว่า
น่าจะได้นะ
ไม่งั้นเขาไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นหรอก
ก็น่าจะได้ ใส่กระเป๋าดีกว่า จริงนะพี่มันเหมือนเขี้ยวแต่ว่าไม่ใหญ่มากนะ เป็นเขี้ยวจริงตอนแรกผมนึกว่าก้อนหินคิดว่าก้อนหินทัก ไม่แน่จีนะเดี๋ยว
เขาน่าจะให้ของดีไว้ป้องกันตัวอย่างเงี้ยตอนเราเข้าไป
เอาไปทำเป็นสร้อยคอได้นะ
ใช่ใช่
ให้ทำสร้อยคอเพราะเขาให้เรามานะ
เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
เรารีบทางกันต่อเพราะว่าทางที่เข้าไปเนี่ยเป็นทางเดียวกับที่เรากำลังจะไปเลยนะ
เรา ใช่ใช่
ไม่ไปเอาน้ำไปถวายเขานะแล้วก็เดี๋ยวจะลองไป ขอเลขเด็ดกับเขา
ครับผม
ไม่แน่เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยอาจจะเป็นเลขเด็ดแล้วก็ได้นะ ไม่แน่คิดว่า
ไปเดินทางกันต่อพี่ เก็บไปดีนะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปทางกันต่อดีกว่านะ ก็ท่านก็ขึ้นไปทางนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปทางนี้เหมือนกันผมคิดว่าท่านเนี่ยอาจจะไปรอเราที่บึงแล้วนะ ตามไป
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ ได้เดินผ่าน โขดหินเมื่อกี้นะในหินอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวของอะไรนะเหมือนท่านเนี่ยจะวางไว้นะทุกคน แต่ถ้าเราเรียกอ่า อีกอย่างหนึ่งว่า ท่านเนี่ยน่าจะเป็นท่านพญางูนะ
ใช่
เราก็ไม่แน่ใจนะเราเรียกเป็นท่านพญางูเลยแล้วกันเพราะเราไม่รู้จะเรียกชื่อยังไงนะคะผม ก็ท่านเนี่ยได้ชี้ทางแล้วก็ให้ของกับเราไว้นะ ก็น่าจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกคนเอาไว้ป้องกันตัวก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำในบาดาลนะ ก็ตอนนี้เขาก็ได้เดินหายไปละ เราก็เดินใกล้จะถึงแล้วทุกคนก็คือ ใกล้จะถึงหลายรอบละแต่รอบนี้น่าจะใกล้จะถึงจริงๆแล้วทุกคน เพราะว่าท่านเนี่ยได้นำทางเราไปก่อนหน้านั้นแล้วนะได้ชี้ทางให้เราละ ก็ เราเนี่ยก็ รู้สึกว่าใกล้จะถึงจริงๆแล้วทุกคนเพราะว่า <coughs> เราต้องเดิน ลุยป่าไผ่อีกนิดนึงแล้วก็จะถึงเลยทุกคน ไป พี่ตาเจอนะ
เจอท่านท่านยืนยัง เจอเจอปะ
เจอเจอเจอ
ไปดูด้วย
ไป เขาปรากฏให้เห็นอย่างนั้นทุกคน
เราอย่าเข้าใกล้ท่านผมกลัวท่าน กลัวท่านหายไปนะผมไม่อยากเข้าใกล้ท่านนะ กลัวท่านหายไป ท่านครับ เดี๋ยวไหว้เขาก่อนนะจีนะ
ว่าเขาก่อน
เดี๋ยวไหว้เขาก่อนนะ ท่านจะพาเราไปไหนครับ ไปข้างบนนะขอชี้ไปข้างบนนะพี่นาที
เขาชี้ทาง ทางไปอ่ะ
เราจะเอาผลไม้ถวายท่านได้ป่าวหรือว่าต้องไปถวายที่ถ้ำวะ
เราถวายที่ถ้ำดีกว่านะพี่
ไปนะ
ก็ท่านเนี่ยได้หายไปแล้วทุกคน ก็ท่านเนี่ยปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะนะมันก็ให้เราเนี่ย ตามท่านไปนะ ของที่เราเตรียมมาเนี่ยน่าจะต้องถวายตรง ถ้ำป่าถ้ำคำชะโนดนะทุกคน อันนี้ก็จะถึงจริงละถ้าเราเดินเข้าไปอีกหน่อยถึงจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะ บรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆนะเหมือนเป็นเมืองบาดาลเลยนะ ตอนนี้ท่านหายไปละ เดี๋ยวเราเดินตามระยะระยะดีกว่า ไปพี่ตั๊ก เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ถึงอ่าป่าคำชะโนดเลยนะ